โดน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 แล้ว
ทางนี้ย้อนแสง
โดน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 
มันอยู่ฝั่งนี้
โดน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 
โอ้มันอยู่มุมนั้นว่ะ
อุ้ยอุ้ยโดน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 
ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้อยู่ที่ สงขลาสวน72ครับมากับไต่เอกนะฮะ
พี่ยักษ์ผมนี่นะครับ ผมบัง
นี่นะครับ ไต่เอกนะฮะ ทน ก็น่าจะเห็นคลิป นานแล้วครับแล้วก็หายไปไม่รู้ไปไหน เดี๋ยวมาดูวันนี้นะฮะว่าจะมีอะไรให้ดูบ้างโอเค
เดินมาเดินมา
อันนี้เกาะ แมว อันนู้นเกาะหนูนะครับ อันนี้พระนอนนะ
ป้าทอนขอยอ
พระนอนเกาะยอ กำลังวิ่งเข้ามานะครับเพื่อน
ป้าแองเนาะ
ๆหมายแรกนะฮะ ยิกแล้ว2-3ไม้ครับ กำลังเข้ากอง เบรกอ่อนจัง โอ้ย กองหัวเรือ20 เมตร ติดเนี่ยติดกอง เชื้อเยอะมากด้วยไต่บอก เรียบร้อยเลย บางตีนั่นก็ตันเลยสินี่ ตีไม่ได้เลยผม บางตีตัดหน้าซะ
จะลั่นก่อนเนี่ย
หัวเรือโอกาสก่อนถึงกองก่อน ขึ้นกองแล้วจิกได้ ปลาช่อนก็ได้วะนี่ โอ้ย
เงียบจังเลย ขอบคุณครับ วัวแดงอะไรวัวแดงก็มา
ไม่แน่ใจ
โดนโดน
โดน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 แล้ว โดน
โดนแล้วโดนแล้ว
ยอหลุดทน ซ้ำ
ซ้ำหรอ หรือสวน
ซ้ำ สากนะวะ หยอกหยอกหยอก
จับไปเดียวเลย
น่าจะมีเยอะไป
ลองยัง เอ้ย ไม่ได้มันเห็นขาวมัน มา สี่
บางถ่วงนิดหน่อยครับ
บางอย่าเพิ่งโดดลงไป
ไม่เล็กนะครับ นานๆทีไหนผมขอเล่นนานๆหน่อย
เหยื่ออะไรพี่ซีซี โอ้หมดแล้วยัง
ให้ไต่ดูได้เมื่อกี้
โอ้โคตรใจเลย
อย่าไม่ไป
เหยื่อตัวนี้สีได้
ไหนบัง <laughs> เลยไม่เห็น
ไต่อย่าแกล้งแหละ เลยไต่มันจะหลุดแล้วไต่
ไอ้ยา
โอ้ย
ไปทางนี้หน่อย นี่ออกไปแล้วแต่มันกัดผม
ไอ้เหี้ยโคตรเท่อะไต่
เดี๋ยว
เหยื่อตัวนี้คุ้นๆนะ
เออไม่ได้รู้ไม่ได้ล่ะเดี๋ยวดราม่าขึ้นมาล่ะ
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวอะไร
อย่าผีอย่าผีอย่าผี ไม่ได้รูปนี้ผมคิดไต่500อ่ะ เออถ้าไต่โพสเมื่อไหร่ผมคิดตังค์เลย <laughs> บางมอง
อยู่ฝั่งนี้ต่อ
คิดอะไรนะบางคิดค่าเขาเรียกอะไรลิขสิทธิ์ <laughs> เอาทางไหนไต่
ตัวที่ผมให้นะพี่ยานี่เหยื่อ
ฮะ
ตัวที่ผมให้ไม่มีเหยื่อ
เดี๋ยวพี่เอาไปนั่นหน่อยไปโบนิฟายนิดนึง
อะแดปเตอร์
<laughs> ทางนี้ย้อนแสง
โดนพี่โดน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 
มันอยู่ฝั่งนี้
โดนโดน
ดีไป
โดนโดนโดน เอาพี่
เดี๋ยว เมื่อยครับไต่เอาไต่ ปลดย้ายผมก่อนครับ
พี่เบ้านี่ติดแล้ว
บอกแล้วไม่ใช่ตัว
อุ้ยอุ้ยกัดไม่โดนกัดไม่โดน
บอกแล้วไม่ใช่ตัวเดียวตีไปตา
กัดไม่โดนกัดไม่โดน
ตีไปตีไปตีไปมันไม่ใช่ตัวเดียวมันเยอะเพราะที่ของผมมันซ้ำไงไต่
รอสองคนแล้ว
ที่บอกมันหลุด balance หน่อย balance เรือครับ โอ้ร้องเป็นแมวครับ
ลงเป็นลูกแมวเลย
ไอ้ยา โดยไต่ทิ้งปลาผมแบบนี้เลยไต่
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
ครับกล้องยังบันทึกอยู่ครับ ทนนะ
อุ้ยลูกขามาแล้วนุ๊ก
ทนสิทธิ์พระนอน
ถ้านอน
สิทธิ์พระนอน เกาะยอนะ
ไม่เหล็กวะ
จะวัดหรือเปล่าจะวัดหรือเปล่านี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหบัง อย่าร้องเป็นแมวเลยนะ เอาได้
ไม่ต้องถ่ายแล้ว
ถ่ายให้ไตหน่อยตาไตได้โปรโมทนานๆที
โอเคอ่ะกัดไม่โดนเมื่อกี้
ไม่มีใครมาจิกให้ไตเลย ไม่โดนอะไร
กัดไปร้อยมาเลย
เองหมุนเร็วไปเปล่ามันกัดไม่ทัน
พี่ดน ครับหันมาทางนี้ดิ
โอเค
เดี๋ยว
คันหมาด้วยแหละท่าน
คันไหน
นี่คันหมานะ
มันต้องหารครึ่งปะ
สงสัยก็น่าจะหมุนเร็วไปมันกัดไม่ทัน
ไม่ที่เจอพักเดียวเลย
สับไปด่ะ มันเร็วกว่าเหยื่ออยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวสักร้อยใหม่ไตน่าจะเกินแล้วผมว่า น่าจะเลยแล้วเลยไกลแล้วนะ
ปลาเตะเอา
แป๊บเดียว
อะไรเดี๋ยว
แป๊บเดียว นอนกองมาแล้ว
นั่นกอง
แต่ไม่กินไม่กิน
มันหาคนเปิดเนี่ย เอานะเพื่อนๆเรามาดูครับมีตัวให้มา แต่ตอนนี้ก็น้ำเต็มพอดีนะครับ
ผมคิดถึงไอ้นั่นจังพี่คิดถึงไอ้ สังอะไรนะสังเกาเซ็ง ไปทุกรอบได้ทุกรอบเมื่อก่อนตอนมันยังอยู่
สังทองดำใช่ไหม
ใช่ใช่
นู่นโดดอยู่นู่นโดดอยู่นู่น
อะไร
อินซีโดดอยู่นู่น
ปากไหมอ่ะ
อินซี
โดดจัง
โดดไหม
โดดอยู่นู่นไกลมากเลยวะ
พี่เมื่อกี้ผมคิดหมาทำไมมา
ฟังเอาไว้เลย
มันมา <laughs> ติดหาง
ที่โดดพี่
โดดนู่นไกลมาก น้ำบานเลย
มันกัดเบ็ดกูเนี่ยเหรอ
มันลากเอาหมดแล้ว
เจอ
ก็เส้น
อ๋ออ้วนล่าง
ไม่แต่ตรงนั้นปลาเข้าดีนะซังเก้าเซ็ง
เขาดีมากเลย
ผมไปทุกรอบได้ทุกรอบพี่ยาปลาอินทรีซังนั้นอ่ะ
อืม
ขนาดแบบมันหัวซังไม่มีนะมีแค่สายเชือกเอียงอย่างเนี้ย ก็ยังมีตัวให้กัด
กัดดี ไปเที่ยวนะบางที8
อืม
ตัว 7 ตัว แต่ปลามันใหญ่มั่งเล็กมั่ง
อืม
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเล็กค่อนข้างมากกว่า
ผมเห็นปีที่แล้วไต่ไม่เห็นนับแต้มไต่เลย อ๋อ
โดนโดนโดน
ไม่ใช่ ทางแข็งแน่เลย
ห่างแข็งมาก
ทางแข็งอะ
หัวสั่น
โอ้โหท่าน
ฮัลโหลสวัสดีครับมีคนโทรมารับหน่อยครับ
ของเกี่ยวไหมพี่
ไซส์สวยแหละ
ใช้ขอไหม
อุ้ยตัวอะไรวะยาวๆนะ
เฮ้ย
อินซีอินซี
ตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมีแรงตรงนี้เหรอ
มันเพิ่งรู้ตัวไป
อ๋อเพิ่งรู้ตัว
อินซีทนนะครับอินซีหรือซาบะ อินซีอินซีอินซี
ว่าจะหลุดแล้ว
โอ้ไต่ทุกทีเลยไต่สับไม่ค่อยแม่นเลยนี่ไม่สับนานมันแบบนี้นะ
จะหลุดแล้ว ตายแล้วปลา
อะไรวะ
ยกขึ้นเถอะผมว่าจับสายยกเลย
เฮ้ยอย่ายกอย่ายกมันติดอยู่นี่เดียวเกี่ยว
อ่ะโถ่แม่เมื่อกี้ลอยอยู่แล้วแหมพี่เอกอย่ายกอยู่ดูนะ
ดูมันเกี่ยวสามทาง
ได้ได้ได้ตอนนี้เลย
ไต่เกี่ยวไม่โดนอ่ะใหญ่จัด
โอ้เกือบขาดเลยมึง
โอ้
โอ้บางเนี่ยเราเล้งเราเอาใจคีดมันไม่มาแล้วไม่ได้เล่าเรา
ลาไต่ยกลอยแล้วพี่ต้นบอกอย่ายก ปัดมือ
เสียวไง
เอาเด้อ อย่าเห
พี่เอกมีมีดไหมตัวนี้เฉดพอผมเฉด
ยื่อดีมีชัยไปกว่าครึ่งไอ้ยา
ก็ผมบอกแล้วเหยื่อตัวนี้มันจะดี เราก็หมุนกันเราไง
นี่เลือด
ลื่นเลย ผมเห็นมีดไต่นี่มีนี่
ไหนมีมีดไหม
มี นี่มีบนนี่
บังเราทำอะไรผิดแล้วบัง ไปเลยพี่เดิน
น่าอย่างซีแหละ
แล้วเราจะเกี่ยวถูกไหมเนี่ย
นั่นตัวนี้น่าจะถูกอะไร ตัวนี้น่าจะถูกอะไรพี่
ปลาสังนะไปเลย โอ้ยเฮ้ย
เห็นไหมเหยื่อดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ไม่ได้ตัวนี้ ระวังปากท้อง
เออ
นี่ balance หน่อย
โดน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 
เอา โอ้
เดี๋ยวตีละทนครับ ไม่ได้เลย
เฮ้ยเอาขึ้นเลยดิ
โอ้ บางจิ๊กเลยบาง
ครับ
บางสู้
ได้พี่ยา
ได้เลยเหรอ
ไป ผมมาแล้ว
ไหนว่ามาแล้วโอ้โหอีกลึกเลย
ดู
แม่ รีบจังเรา
มานู่นนักข่าวแล้ว
โอ้ได้ตัวนี้ใหญ่
ใช้ได้
ไหนไต่ใช้ได้ไต่สั่งฟิวๆเนี่ยหมด
น้องก้มคันลงไปย่อตัวลงไปก็ได้
ย่อลงไปเลยเพราะเรือมันต้อง balance เรือหน่อยเพราะเรือมันไม่ใหญ่
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวค่อยว่านปล่อยเลยไปเอารอเกี่ยวด้วย ตัวนี้มันนอนแล้ว โอ้จอยอีกแล้วตัวนี้
น่า
ใจเย็นใจเย็น
อย่านะอย่าพันเดี๋ยว
แบตหมดเต้เอาขึ้นเยอะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใหญ่กว่าเหรอ
เท่ากันไซส์เท่ากัน
ไหนเอาขึ้นมาต้น ไหนเอาขึ้นมาต้น
เดี๋ยวพี่ให้นะ
หอบเลยนะกิน
ของผมเล็กกว่า
ได้กันเพราะว่าของทนได้ยาว
ตัวนี้อ้วนตัวนี้ยาว
ตัวนี้ได้ น้องทนครับอย่าบังกล้องครับ ครับ เรียบร้อยโอเคนะครับสองตัวฮะ
พี่ยาเดี๋ยวค่อยส่งรูปผม
โดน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 
หัวแดงมาว่ะ
เก่าเด้ง มาช้าเดี๋ยวมานะ เนาะลงถ้าได้ก็เดินลงมาครับ
ประเด็นคือไม่ได้เอามา
นี่ไหมหัวแดง
ฮะ
นู่นน่ะตัวนู้นน่ะ
ทำไมไม่สู้อ่ะ
ไม่กองเอา
มันวิ่งอย่างนี้บ้าง
ยอมเหรอ
เดี๋ยววิ่งใจเย็น แต่เปิ้ลก็น่าว่ากองนี้ผมว่า
กองนี้ก็แต่ต้นเขาไม่ไปกองไหน
แต่มันตื้อ มาขึ้นไป
เลี้ยงไต่เอก
อ้อมมาฝั่งนู้น
มาจิกเธอแล้ว
ไปจะ
อ้อขึ้นไปอ้อ
ไปก็ ทำงานพอดี
ขึ้นอ้อม
อ๋อไป
ใช่ไปทำงานพอดี
โอเค
ไปต้นทำงานวันนี้ใช่ไหม
ไป ใช่ วันเมื่อวันสุดท้าย
อ่า สวยๆ บางใช้ข่าวหัวแดงบาง
เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนนี่ไม่กินไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนเดียวเลยไม่กลับเปลี่ยนไม่กลับเปลี่ยนเลย พี่ยาอยู่คันนู้นหน่อยครับขอแรงนี้
โอ้ใช่สวยล่ะ
ผมมองไม่เห็น
ภูเขาลงก็ได้นะเผื่อมัน
ไต
สวย
ทีเดียวอยู่ไต
ดีครับ
ไตทางนี้หน่อย
เต้มีนั้นไหมไต่เอาขึ้น
หัวเรือต้นเดียวนะ
หัวเรือต้นเดียวนะ ไปช่วงวางกันแล้วยัง
นี่ครับเพื่อนๆไต่เอกนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซแล้วก็เบอร์โทรให้เพื่อนๆนะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยาก มาลองนะฮะแล้วก็โทรได้เลย
ตัว
ไต่เอกนะสงขลา
191
ขึ้นเรือที่ สวน72พรรษานะ
เรือได้เรือปากปลา
<laughs> ก็ลองดูนะเดี๋ยวนั้นก็
ไอคิวทองนะแต่เดียว
ลองโทรมาก่อนนะฮะว่าไต่ว่างคิวยังไงก็ลองโทรมาคุยได้นะเฟซอะไรก็ทักดูนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวปาดอีกไม่ได้คลิปเรา
ทุกคนเรื่องบังไม่ได้เลยนะ ไปเอาแม่คอกกันเดี๋ยว
เยอะๆจัง
ต้องบอก
อ๋อ อะไรนั่น
โดน เดี๋ยวเริ่มต้น
ทางแข็งเหรอ
วัดแสลงใช่
ทางแข็งเหรอ
โอ้โหวิ่งจุดเลย
จีเรา
อินซีเล็ก
แข็ง
หางแข็งอ่ะ เอาหางแข็งมาแล้วนะ เอาเรื่อยๆเรื่อยๆ ไอ้ทนครับหมาจริงๆครับ
ได้เลยพี่ คนมันฮอตอะครับ
นี่ใช่ฮอนกันทั้งคนเลยวันนี้ <laughs> ร้อนไปครับ พี่เอก
ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
ไม่เป็นไรหมดแล้วก็เข้าบ้านเลย
ไม่ก็เหมือนซังนู้นเหมือนลุ้นหางแข็งได้ไหมพี่
ฮะ
ซังนู้นลุ้นหางแข็งได้ใช่ไหม
ทางแข็งได้
ได้ผมมีนั่นอยู่เบ็ดตกอยู่
ตกอย่างเดียวเลย
ไม่เลยเดี๋ยวจิกก่อนเลย
ดูเดี๋ยวเนี่ยที่สมองตกห่างแข็ง
จิกก่อนแล้วก็ลอง
ไม่มีไม้หรอ
ฮะ
ไม่มีไม้หรอ
ไม่มีไม้มันอยู่ใต้น้ำ
เอาอีกแล้ว
เอ้ยอยู่ใต้น้ำเดี๋ยวมีเป็นทุ่นอยู่ ตีดีๆตี
โทษดีโทษดี
วางน้ำเปล่าก่อนอ่ะ
โดนอะไรเนาะ
ไม่อยู่บนบ้าน
โทษไหม
เครื่องไม่ได้ก็โอเคแล้ว แต่ว่าเครื่อง
อันนี้ของเราที่เดียวเลย แค่ของเรา
กันนั่นแหละ ดีกว่า
โดนโดนโดน โดน
มาครับหมายนี้หมายกองใหญ่นะครับ
มีลูกปลาโดดนะ
ไม่รู้ว่าจะมีตัวให้ดูไหมนะฮะ ตายครับช่วยเอาคันนี้เข้าหน่อย อันนี้ก็เอียงมานี่จังวางเอียงไปโน่นเลย
ไปถึงนู่นเชียงขึ้นมานู่นเลย ไม่เชียงเลย
อุ้ยลืมน้ำตื้นนะครับต้องกอเลย กี่เมตรใต้น้ำ10อะไร
ฟังหูจังลอยนะ
หูช้างมันกินอะไรอ่ะ กุ้ง
เขาไม่ทุ่นหรอก ทุ่น
นี่
โดน
กอง
แข็ง
หางแข็งหางแข็งอ่ะ โอ้ย
เก่งกว่าว่า
ขาดแล้ว
ทำไมใหญ่ขนาดนั้นเลยไ
หางแข็งมันกินอะไรตัวเลย
อ๋อเออว่ะมา
เบียนหางแข็งมา
ทุ่นไหนวะ ฮะโอ้
จะผ่านฟังกันนะพี่
สะ
กี่ตัว
โอ้โห เข้าซังอ่ะพี่เอก
โอ้โห
โอ้ดู
อุ้ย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 
โอ้พี่เอกมาทีเดียวเต็มครับเต็มลำ
ขอเยอะๆ3 ตัว
ยอ ห่างแข็งนะ เฮ้ยอินซีมันต้องมีดิ
ใช่ไหมใช่ไหม ป๊าดแก
ขาดไปตาหนึ่งก่อนไหมเนี่ย
วัดหัว
ไม่เดี๋ยวลอยก่อนลอยก่อน ลอยก่อนสักรอบสองรอบ
ต้องคงครั้งแล้วแหละ
นะ
ไม่ไหว ไป
ผูกซังก็ได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยตีเอาจะ จิกก็ค่อยตีออกมั่ง
เวลาตกปลาตกง่ายๆแล้ว
เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา คิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทุกคนเปลี่ยน
เดี๋ยวเข้าซังก่อน
หางเก่งไปย่างดีกว่า
กี่ตัวเนี่ย
อย่าหมุนพันนี้นี่แกะกันร้อยแต่เดียว มันพันกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาอะไรเหรอ
ใหญ่ๆไป
อุ้ย
ติดข้างด้วยประเด็น
กอง
กอง
หลุดไหม กองติดเรือ
อีล้ม อะมาอีล้ม
เดี๋ยวเอาตะขอเกี่ยวทุ่นให้ผมดีนะครับ ไปจอจนวะไป
เต้ส่งไป
พี่ตรงไหน
ร้องอีกแล้วครับ
เราจะมาทานนี้แล้วท่านไม่กินลาย
ทางของบังนะ เจอทางแล้ว
ตาของบังได้ป่ะ
ใส่สองปลาดียัง
ปลาใคร
ใส่สอง ได้หมึกเจ้าหมูหมัดสัก10 โลได้มั้ง ข้างปานชมพูอินทรี5-6 ตัว
โอ้โหแน่นอนจริง
โทรหาโกตี้ดีกว่า
โทรทำไม
จะถามว่าอยู่บ้านกี่โมงว่าง
ฮะ
แต่แกทำอันนี้ไงปลาเงี้ยให้
อ๋อ เต้สายหยุดแล้วนะ ไม่สายเองหยุดแล้วนะ
อยู่ที่ก็ไม่มีปลากินสิ
แต่ละตัว เอายอบังแน่นอนจริงเขามาแล้ว
เมื่อกี้ผมเห็นรูปแล้วที่เขาปิดปากอ่าว
เหรอ
ปากอ่าวเนี่ยที่เราออกมานี่แหละ
เอาเหรอปลาเอาใหญ่เหรอ แค่มันทะเลาะกับรัดก็โอ้โหโยนสองคนหรือเปล่าเนี่ย บางอย่าให้ย้อนหน้าเดี๋ยวไปพันของความเอง พอมันไปพันพาไปพี่เตะตีไปตะไกลทีเอาปลากัดอยู่ใต้เลย <laughs> อาเด้อโอ้ย แต่ละตัวนะ โอ้สองตัวเท่ากันเลยเอาพี่เอกนะเอาพี่เอกตัวนึงห้อยตูด <laughs> ไอ้สี่คนห้อยตูดอยู่
โอ้โหดูโยนไปตั้งไกล
กี่นาทีแล้วท่าน
3 นาที4 โมง
ได้แล้วบ้างนะบ้าง
เยอะแล้วนะ
ใช่ไหมครับก็ วันนี้จบทริปแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเข้าฝั่งแล้วนะครับลมมาแล้ว ประมาณ4 โมงนะครับเดี๋ยวเราไปดูสรุปปลากันบนฝั่งนะฮะ บัง ไหนดูอินทรีบังหน่อยละ
นี่ไง
<laughs> นี่ครับอินทรีของบังครับเต็มถังเลย
นี่มันสายเขาครับ
<laughs> ทางของบังนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันไปรวม ปลากันบนฝั่งนะฮะว่ามันจะมีอะไรให้ดูบ้าง โอเคครับผม
มาทำอ่ะแขนเลยบ้าง